เขาไม่ให้เธอเล่นน้ำป่ะ พี่ไปไหน เรียกมาติ เรียกพี่มา เอาเรียกพี่มาเร็วๆ ครับสิ มาเงื้อได้ไง
ครับสิ ป้า ป้า พี่เรียกก็ครับสิลูก
เออ ฮือฮือคืออะไร
โรงเรียนก็สอนบ่
แพงเหมือนกัน ทำไมไม่สอน
มาล้างมือ
แหม เธอไม่ได้เล่นหรอก ป้าไม่ให้เธอเล่นหรอก
ป้าขี้คร้านยางบ่อ
<laughs>
ไม่คุ้มลูก
ป้าไม่ให้เธอเล่นหรอก ป้ารู้ว่าเธอจะต้องไปดูกิจการ มาช่วยป้าเข้า